รัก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 ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงแต่แสงอาทิตย์ส่อง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กับช่อง Chompho Channel นะคะ เย้ วันนี้นะคะเขาจะมารีวิวคอนแทคเลนส์ที่เขาใส่นะคะ ว่าเขาใส่รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ วันนี้นะคะเขาจะมาใส่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าใส่ยังไงนะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปเริ่มใส่กันเลยนะคะทุกคน อุปกรณ์นะคะก็จะมีนี่นะคะเป็นตลับอุปกรณ์ในการใส่นะคะสำหรับมือใหม่นะคะก็คือจะใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ
Okay.
นี่นะคะมันก็จะมี ตัวจุ๊บนะคะ เอาไว้จุ๊บใส่กับตาเรานะคะ แล้วก็ตัวคีบนะคะ เอาไว้คีบกับตัวคอนแทคเลนส์ที่ยังไม่ได้ใส่นะคะทุกคน นี่นะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะทุกคน ตลับคอนแทคเลนส์แล้วก็คอนแทคเลนส์ของเรานั่นเองนะคะ รุ่นที่เขาใส่นะคะเขาไม่รู้นะคะว่ามันยี่ห้ออะไรเขาซื้อใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นร้านไว้ให้นะคะ แล้วก็จะขึ้น ลายให้ดูนะคะว่ามันเป็นลายยังไงคอนแทคเลนส์ที่เขาใส่นะคะ มันเป็น
Okay.
คอนแทคเลนส์สายตานะคะ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องสายตาสั้นนะคะ เขาก็เลยต้องใส่คอนแทคเลนส์ทุกๆเดือน แล้วก็เปลี่ยนทุกๆเดือนนะคะ ทุกคนคอนแทคเลนส์ที่เขาใส่นะคะ เป็นลาย น้ำตาลนะคะ มันใส่แล้วมันจะทำให้เราดูตาใหญ่ แล้วก็ทำให้ บางทีถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าเราใส่คอนแทคเลนส์นะคะทุกคน ซึ่ง ก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ถามเข้ามาใน TikTok นะคะ เยอะมากเลย ซึ่งเขาก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำให้น้องๆได้ดูเลย พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีพี่ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าพี่อะไปฝึกงานเนาะ กลับมาก็ทำอะไรปุบปับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปให้ดูเลยนะคะทุกคน แล้วก็ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ นี่นะคะทุกคนน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ขาดไม่ได้จริงๆนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าขาดแล้วล้างไม่สะอาดนะคะ มันจะมีโอกาสติดเชื้อที่ดวงตาเราเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่ให้ดูนะ นี่นะคะ หนีบมาแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มาวางตรงหัวจุ๊บตรงนี้ แล้วก็ล้างก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ต้องล้างก่อนนะทุกคน พอทุกคนล้างเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคน ดูด้วยนะว่ามันกลับด้านหรือเปล่า ถ้ากลับด้านเราจะแสบตานะคะ มันจะไม่ลงล็อกนะทุกคน นี่นะคะ หยดก่อนจะใส่นะคะ มันจะทำให้เราใส่ง่ายขึ้นนะคะ เขาไม่แน่ใจว่าจะใส่ตรงนี้ได้หรือเปล่านะให้ดู นี่นะคะ ความแตกต่างระหว่างข้างที่ใส่กับข้างที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เรามาใส่อีกข้างดีกว่านะคะทุกคนใส่คอนแทคเลนส์ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ แต่ก่อนนะเขาใส่แบบว่าก่อนจะไปเรียนอะเป็นชั่วโมงอะนะทุกคนกว่าใส่ได้อะยากมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้ามีเครื่องมือนะคะแป๊บเดียวก็ใส่ได้ อ่ะลงล็อกแล้วนะทุกคน แล้วก็พอใส่เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำคอนแทคเลนส์ทุกครั้งด้วยนะทุกคน เพื่อความปลอดภัยของเราเอง เดี๋ยวขอหวีผมแป๊บหนึ่งเด้อ ขาดไม่ได้เลยทุกคนก็จะรู้นะคะว่าเขาเป็นคนที่ขาดหวีไม่ได้ นี่นะคะทุกคนพอใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย น่ารักไหมคะใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันแตกต่างไหมทุกคน ถ้าแตกต่างเม้นว่าแตกต่าง ถ้าไม่แตกต่างก็เม้นว่าไม่แตกต่างนะคะ ทุกคนสามารถตอบคำถามเขาได้เด้อ ใครที่เป็น FC เขาว่าตอบมาเลย เขาจะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ใครเป็น FC เขานี่บอกเลยว่าเขาเม้นตอบกลับทุกคนจริงๆ ไม่เชื่อลองเม้นดูดิ เออนั่นแหละทุกคน ก็วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ การใส่คอนแทคเลนส์ของเขานะคะ ค่าสายตาของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่1กว่าๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ ทุกคน ถ้าใครมีปัญหาสายตาสั้นนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะขอบอกก่อนนะคะคอนแทคเลนส์นะคะ ไม่ได้แต่ผู้หญิงนะคะที่ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้ชายก็สายตาสั้น แล้วเราไม่ชอบใส่แว่นใช่ไหมคะทุกคน เราไม่ชอบใส่แว่นเราก็ใส่คอนแทคเลนส์เอาก็ได้ แต่เราก็รู้จักดูแลแล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยนะทุกคน ผู้ชายนะคะ ส่วนมากก็จะใส่แบบใสนะคะ เขาเองก็เคยใส่นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าใส่แบบนี้มันจะดูน่ารักกว่านะคะ ลายของมันก็จะทำให้เราดู เป็นผู้หญิงแบ๊วๆขึ้นมานะคะ แบ๊วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้เขาก็ขอมารีวิวแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย